ารย์เจมส์ครับ ผมอยากรู้กติกาฟุตบอลแปลกๆครับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์เจมส์ครับศิรพลชมพูผลครับหัวหน้าชุดผู้ตัดสินสนามฟุตบอลหญ้าเทียมมิตริ เอฟ ซี สายไหมห้าสิบแปดครับ
ครับ
กติกาแปลกๆในโลกฟุตบอลที่คนน้อยคนจะรู้มีอะไรบ้างครับ
ที่ผมรู้สึกแปลกๆเลยค่อนข้างเป็นไวรัลด้วยมีคลิปด้วยนะครับ ประกอบก็คือผู้เล่นสำรองครับวอร์มอยู่หลังประตูแล้วก็ยื่นเท้าออกมาโดยที่บอลยังไม่ออกนอกสนาม แล้วมีการสัมผัสนะครับมีส่วนร่วมกับการเล่น ก็ในเคสอย่างนี้ครับถ้าหากว่าเป็นถ้าถ้าอยู่ในกรอบเขตโทษนะครับแล้วก็ผู้เล่นที่ยื่นเท้าเข้ามาเนี่ยเป็นผู้เล่นตัวสำรองของฝ่ายรับเป็นจุดโทษทันทีนะครับในกรณีกลับกันครับถ้าเป็นเคสอย่างนี้กรณีอื่นๆเข้ามาสัมผัสบอลไม่ว่าตรงไหนก็ตามจะเป็น indirect free kick หรือว่าฟรีคิกสองจังหวะพร้อมกับใบเหลืองคนที่เข้ามามีส่วนร่วมในการเล่น อันนึงคือในเรื่องของเล่นลูกฟรีคิกถ้าหากว่าเล่นลูกฟรีคิกแล้วเผลอเตะเข้าประตูตัวเองจังหวะเดียวไม่สัมผัสใครได้เป็นเตะมุม อีกข้อหนึ่งเท่าที่นึกออกเลยเอาผู้เล่นเชิญผู้เล่นเข้ามาใหม่ ถ้ามีกรณีการทำฟาวล์ขึ้นมาปุ๊บมีผู้เล่นต้องมาปฐมพยาบาลมันจะมีสองกรณีคือให้ปฐมพยาบาลข้างในเลยกับเชิญออกไปข้างนอก นอกจากว่าดูว่าผู้เล่นไหวไม่ไหวก็ต้องดูว่าผู้ที่ทำผิดกติกาเนี่ยได้รับใบเหลืองไหมถ้าหากว่าผู้ที่ทำผิดกติกาได้รับใบเหลืองนะครับผู้เล่นที่บาดเจ็บสามารถปฐมพยาบาลในสนามได้เลยแล้วก็อยู่ในสนามได้เลยครับแต่ถ้าหากว่าผู้เล่นที่บาดเจ็บนะครับโดนกระทำฟาวล์แต่ว่าผู้ที่กระทำฟาวล์ไม่ได้โดนใบเหลืองเคสแบบนี้ก็ต้องเชิญผู้ที่บาดเจ็บนะครับออกไปปฐมพยาบาลข้างสนาม ถ้าหากว่าไม่ยอมออกนะครับก็จะโดนคาดโทษใบเหลืองไปนะครับอย่างเคสในไทยลีกเนี่ยเห็นมาแล้วอีริกโจฮาน่านะครับโดนใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงไล่ออกไปเพราะว่าไม่ยอมออกไปปฐมพยาบาลข้างสนามทั้งที่ผู้ตัดสินเชิญแล้ว
สำหรับซีรีส์นี้นะครับจะเป็นซีรีส์เกี่ยวกับผู้ตัดสินนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับกรรมการหรือผู้ตัดสินไม่ว่าจะเป็นการตัดสินหรืออุปกรณ์เนี่ยคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะไปถามอาจารย์เจมส์ให้